อืม ไม่ดาวน์แต่ผ่อนเลยได้ไหมคะ อืม มีแบบผ่อนไปใช้ไปไหมคะ นี่ค่ะ ที่ ufriend เรามีบริการออมดาวน์สำหรับคนไม่มีเงินก้อน แค่ออมดาวน์ครบก็รับเครื่องเลย น้องๆ นักศึกษาเหมาะมาก เพียงแค่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็สามารถใช้บริการออมดาวน์ได้แล้วค่ะ แค่โหลดแอปแล้วสมัคร ง่าย ใช้แค่บัตรประชาชน ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำ แค่นำบัตรประชาชนเข้ามาได้เลยค่ะ อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ติดบูโรก็ผ่อนได้ นักศึกษาก็ผ่อนได้ค่ะ ออมถึงยอดดาวน์แล้วก็มารับเครื่องที่หน้าสาขาได้เลยค่ะ อยากผ่อน iPhone ราคาเบาๆ มาใช้บริการที่ ufriend สิบเจ็ด สาขาทั่วไทยได้เลยค่ะ โหลดเลย ufriend แล้วมาใช้บริการออมดาวน์กันเยอะๆนะคะ ผ่อน iPhone กับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ถ้าไม่รู้จะเชื่อใครให้เชื่อเรา คิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend นะคะ สนใจทักแชทหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ